ากรวยนะ ถ้าคุณอยากรวยด้วยการที่คุณไปบูชาความโง่อะ คุณไม่มีทางรวยหรอก ไม่รวยคนที่รวยคือพระไม่ใช่พวกคุณค่ะ ไม่ใช่ชาวบ้านที่ไปบูชาวัตถุมงคลไปนั่งอาบน้ำมนต์ไปเจิมหน้าผากค่ะคนรวยแน่นอนคือพระ นะ ออกเอาผาดกันว่าเล่นไปหมด นะ เออคนทำพิธีนั่งเอาผาดค่ะ คนทำพิธีให้นั่งเอาผาดแต่คนไปวัดไปทำพิธีขับมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งเก่าๆไป <laughs> กูจะบ้า กูจะบ้าเมื่อไหร่จะตื่นกันสักที เมื่อไหร่จะตื่นตื่นสักที หลับลึกหลับไหลกันไปหมด มีอะไรกินได้อีกบ้างไหมตะ
อยู่หลังบ้านเต็มเลย
อะไรอะ
ขนม
ขนมอะไรวะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ไม่เอางานช็อกโกแลตไม่เอา
เต็มตู้เย็นเลย
อันนี้อะไรอะ
อันนี้มีคางกุ้งนะจ๊ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาอะไรอ่ะ อาจารย์กินอะไรอ่ะ
ไม่เอานั้นก็ไม่เอาพอละ
พอ
อืม พากันไปหลงทาง ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณพี่ไข่มุกค่ะ วันนี้ไปออกงานมาก็เลยกลับมาก็เลยนั่งกินอะไรนิดหน่อยแล้วก็คุย ไลฟ์ TikTok เล่นหน่อยอะไรหน่อย อืม เนี่ยจะเป็นข้อดีนะพอเราได้ศึกษาธรรมด้วยตัวเองนะศึกษาธรรมมาสิบแปดปีเราแยกแยะถูกผิดได้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาชีวิตเราไปฝากไว้ที่ไว้ที่ใครนะ อันนี้ข้อดี นะพอเราได้ศึกษามาเรารู้ว่าอะไรถูกผิดชอบชั่วดีเนี่ยเราพึ่งตนเลย เรามีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่ง เราไม่ต้องหลงไปศรัทธาใครเราไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับความศรัทธาในตัวใครเพราะโดยที่สุดท้ายแล้วมันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคน พอเราไปบูชาที่ตัวคนน่ะ ศรัทธาเรามันก็ ศรัทธาเรามันก็คลอนแคลน นะ ชีวิตถ้าเรามีหลักแล้วเราไม่ต้องไปยึดที่ตัวคน เราไม่ยึดที่ตัวคนค่ะเราไปยึดที่หลักเราศรัทธาหลัก เรามีหลักยึดหลักปฏิบัติเราศรัทธาใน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 หลักปฏิบัติ ที่มันที่มันเกิดขึ้นจากการ อบรมบ่มเพาะของเราจากประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของเรา เนี่ย ดีกว่า ผิดถูกเรารับผิดชอบตัวเราเองเรียนรู้รับผิดชอบเติบโต ด้วยตัวเราเองดีกว่า ดีกว่าที่เราจะไปเอาไปแบบเอาความไว้ใจความวางใจเราไปฝากไว้กับการศรัทธาในตัวใครไม่เอา โดยที่สุดท้ายแล้วเราก็จะโดนต้มโดนหลอกแบบเนี้ยไม่เอา ศรัทธาตนมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่งมีตนเป็นเกาะมีธรรมเป็นเกาะ จริง อืม จริง วันนี้คุณแพรรี่สวยมากขอบคุณค่ะ คนดูเยอะมากก็นานๆสวยทีไงคนก็ดูเยอะ <laughs> นานๆสวยทีคนดูเยอะ เออ อืม ฝนตกฝนตกวันนี้ไม่ได้ทุเรียนเลยฝนตก ใช่พึ่งตนดีกว่า พึ่งตนดีกว่า สั่งทุเรียนทอดหน่อยสิตาไปเอาทุเรียนทอดมาไปเดี๋ยวขายทุเรียนทอดสักถุงนึงไป ทุกคน
ขายถุงเดียว
ไปเอาทุเรียนทอดถุงใหญ่มาหน่อยเดี๋ยวจะปักตะกร้าสามพันอุดหนุนทุเรียนทอดเลยเนี่ยรวยจริงรวยแน่ขายของ
ถุงใหญ่ๆนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถุง เตรียมกดทุเรียนทอด อันนี้กินได้ด้วยอิ่มท้อง วันนี้คนสวยคุยกับ ยายลื่นด้วยอ๋อแฟนเขาวิดีโอคอลมา แฟนเขาวิดีโอคอลมาเขานั่งอยู่กับยายเขาพอดียายเขาอยากคุยด้วยเขาแบบ โอ้ยนานหรือเปล่า ฮะ อ่าครึ่งชั่วโมงจะรอ ค่าครึ่งชั่วโมงรอเพราะว่าหน้าเยิ้มหมดแล้ว เด็กจะไปดูทุเรียนให้ค่ะดิฉันก็เลยจะยังไม่แบบไม่เนี่ย สวัสดีค่ะสวยมากขอบคุณค่ะ มาจากช่องอาจารย์เบียร์ค่ะมีคนไปบอกว่าช่องคุณแพรรี่กำลังเดือดไม่ได้เดือด ไม่ได้เดือดพูดตามความจริง พูดเรื่องพระเนี่ยพูดทั้งวันก็ได้ จะมาหาใครที่แบบ จะมาหาใครที่ เขาเรียกอะไรอะคุกคีตีมงกับวงการนี้ได้เท่าดิฉันน่ะ ไม่มีแล้ว ไม่มีหรอกถามดิฉันนี่ แล้วก็เชื่อดิฉันกันบ้างเรื่องศาสนา ไม่งั้นเดี๋ยวก็โดนหลอกกันอีก ชอบไปให้แบบชอบไปสนับสนุนให้พระทำเรื่องที่ไม่ควรจะทำ มากดตะกร้าก่อนสามพันแล้วเดี๋ยวจะพูดต่อ ถ้าใครกดตะกร้าจะพูดต่อไปโปรเนี่ยสองถุงไปลดสองร้อยเอาโปรสองถุงไป โปรสองถุงลดสองร้อย ทุเรียนหมอนทองเกรดเอ ไปทุเรียนทอดจากเนื้อทุเรียนหมอนทองเกรดเอ ไปเลย ไม่ได้ไปเซ็นทรัลแล้วค่ะไปวันนี้วันเดียวไปวันนี้วันเดียวค่ะงานวันนี้ กดสั่งทุเรียนทอดหน่อยทุเรียนทอดจันทบุรีทุเรียนทอดเกรด เอ แผ่นใหญ่พรีเมียมเกรด เอ ทอดใหม่ ไม่ใส่สารไม่ใส่สี สนใจกดตะกร้าเลยค่ะ สนใจกดตะกร้าเลยอุดหนุนกันบ้างอันนี้ทีอย่างเงี้ยกินได้ไม่เอาไม่ซื้อ ไอ้ที่ของกินไม่ได้เนี่ยโห ขยันซื้อขยันนี่กันจัง ลองกดตะกร้าดูค่ะไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพิ่มอีกใครจะเอาแบบไม่เอาโปรก็ได้นะมีแบบถุงเล็กด้วยอ่ะไป ไป ไม่เอาโปรก็ได้ ขอบคุณค่ะมีคนซื้อแล้วขอบคุณค่ะ ทำมาหากินดีกว่า เนี่ยเห็นปะ เออ ไป ไม่ใช่ไปมัวแต่หลอกขายฝันอยู่เมื่อไหร่มันจะสำเร็จละชีวิตไม่เอาหรอก ดิฉันไม่เคยเสียเวลาไปบูชาอะไรเลยนะดิฉันพูดตามตรงเพราะดิฉันรู้สึกว่าบูชาความเพียรอย่างเดียวก็พอแล้ว ชีวิตไม่เคยเสียเวลาไปบูชาอะไรเลยนะ บูชาแค่ความเพียรของตัวเองอย่างเดียวพอแล้ว เรามีความเพียรเรามีความมุมานะ ไม่ย่อท้อ อดทน สั่งสมประสบการณ์ เชื่อมั่น ในตัวเอง ยังไงมันก็ประสบความสำเร็จค่ะไปเสียเวลาบูชาอะไรมามีแต่เรื่องยุ่งยากเสียตังค์แถมไม่ได้อะไร ทำให้เหนื่อยเยอะไปกว่าเดิมอีกลองหาอะไรสักอย่างมาบูชาสิมึงเดี๋ยวมึงต้องวุ่นวาย จะตั้งไว้ตรงไหนเอาไว้ห้องไหนมีหิ้งหรือเปล่าไม่มีหิ้งต้องบูชาด้วยอะไรบ้าง แต่ที่มึงจะเอาเงินที่มึงจะซื้อของบูชาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะซื้อข้าวกินดีกว่าค่ะ ซื้อกาแฟกินดีกว่า เอาเงินที่เงินที่มันมีเหลือน้อยอยู่แล้วในกระเป๋าเนี่ย เอาไปซื้อของตั้งให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอาไปซื้อข้าวกินดีกว่าค่ะ ไม่เอา จริงสำหรับดิฉันนะ สำหรับดิฉันนะนะคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้อันนี้พูดถึงตัวเองนะคนอื่นเขาจะคิดยังไงก็สุดแล้วแต่ สั่งแล้วขอบคุณค่ะเออเนี่ยมีคนอุดหนุนแบบนี้ก็ดีใจ เออถ้ามีคนอุดหนุนบ้างอย่างนี้ก็น่าคุยกันหน่อยนะ ถ้าไม่มีก็จะไม่อยากคุยด้วยอืม ที่ถือเนี่ยสองร้อยห้าสิบกรัมถุงใหญ่สุดแล้ว ถุงใหญ่สุดแล้วค่ะไปเขาสักคนละ เปิดเกียร์อะไรอะ
เกียร์หนึ่ง
เย็นจัง
ฝนตก
ไปแม่ ขอคนละหนึ่งออเดอร์ไปไปขอทุเรียนทอดก่อนไปคนละหนึ่งออเดอร์ได้กินแน่ส่งของให้แน่นอนพรุ่งนี้ส่งเลย กดกด กดกันเถอะไป ถือว่าสงสารลูกนกลูกกา ทุเรียนทอดกันสักคนละถุงไป เออแค่นั้นแหละจบ ไม่ต้องอะไรมากสั่งแล้วขอบคุณค่ะ อืม ทุเรียนผ่อนได้ไหม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขอบคุณเจ็ดคนนะคะอุดหนุนทุเรียนทอดแพรรี่ บูชาพระที่บ้านแค่ดอกไม้ธูปเทียนต้องมีน้ำด้วยไหม สำหรับดิฉันนะนะถ้าดิฉันบูชาดิฉันบูชาแค่ดอกไม้ เพราะดอกไม้เวลาเราบูชาใช่ไหมมันเหี่ยวมันแห้งเราก็เก็บทิ้งได้ง่ายธูปเทียนมีก็ได้แต่อย่าไปจุดมันอันตราย ธูปเทียนจริงๆสมัยก่อนสมัยคนอินเดียเวลาเขาจะบูชาพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกบูชาสมณะพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะบูชาด้วยของหอม ให้มันมีกลิ่นหอมเช่นเขาจะจุดกำยานหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมมันเป็นการบูชาของหอมเฉยๆของที่มีกลิ่นหอม แต่ทุกวันนี้มันอันตรายธูปก็อันตรายนะมีสารก่อมะเร็งเยอะเทียนก็อันตรายเวลาเราจุดแล้วลืมดับลืมอะไรเงี้ยมันไหม้บ้านมึงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ช่วยนะบอกให้ไหม้หมดอะทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ไม่มีใครช่วยนะเดี๋ยวจะมาเดือดร้อนเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหม้หมดนะดิฉันเห็นเลยทุกเทศกาลน่ะเชงเม้งอะไรอะ มีตลอดเลย มีตลอดเลยไฟไหม้บ้านน่ะจุดไฟกันในห้องพระแล้วก็ลืม ไม่ต้องจุดบูชาด้วยด้วยดอกไม้ของหอมก็พอแล้ว หรือมีธูปมีเทียนก็ไม่ต้องจุดอย่าไปจุดถ้าจุดให้จุดนอกบ้านจุด ไหว้เวลาไหว้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าคนแบบเคยจุดอ่ะคุณก็จุดไหว้ไหว้เสร็จแล้วเวลาไปปักไปอะไรอ่ะอย่าปักไว้ในบ้านไปปักไว้นอกบ้าน อืม มันอันตราย กดกดค่ะกด กดสินค้าก่อนเร็วๆเอาโปรไปสองถุงลดสองร้อยไป ช่วยหนูซื้อทุเรียนทอดก่อนไปจากไลฟ์เนี้ยสามพันกว่าคนเนี่ยหนูขอแบบ ไป ขอนิดนึง อืม กำลังจะซื้อบ้านศาลพระภูมิควรตั้งไหมให้ปรึกษาสมาชิกในครอบครัวนะคะ ให้คุยกันให้ดีให้รู้เรื่อง หรือถ้าแต่ถ้าอยู่คนเดียวถ้าตัวเองเป็นคนไม่ได้แบบแนวเนี้ยไม่ต้องตั้ง เนี่ยเดี๋ยวบ้านใหม่ดิฉันไม่ตั้งศาลพระภูมินะดิฉันจะตั้งศาลพระพุทธ ดิฉันจะตั้งศาลพระพุทธบ้านใหม่ คุยบอกกับพ่อกับแม่ไปแล้วดิฉันบอกว่าเอาบ้านนี้อยากทำทำไปเพราะว่าเขาเป็นคนแบบ เขาเป็นคนแบบโบราณคนโบราณเขาก็ชื่อมีความเชื่อแบบคนโบราณ เขาต้องตั้งศาลพระภูมิต้องตั้งศาลตายายเพราะคนโบราณเขาเชื่อว่าที่ทางอ่ะมันมีเจ้าที่เจ้าทาง มันมีคนที่ดูแลปกปักรักษาคุยยากคุยไม่ได้แล้วค่ะ คุยกับคนโบราณดิฉันไม่อยากจะคุยคุยแล้วเดี๋ยวก็แบบความเห็นไม่ตรงกันแต่ดิฉันไม่ทำนะนี่เขาก็ไปซื้อเอง แม่เขาก็ไปแอบซื้อศาลพระภูมิ ศาลใหม่มาเนี่ยมาตั้ง อันเดิมมันอยู่ต่ำแล้วเล็กไปเขาก็ตั้งแต่ดิฉันไม่ไปยุ่งเลยนะ ดิฉันไม่ไปยุ่งเขาก็เอาเงินเขาซื้อเองตั้งเองก็เรื่องของเขา ก็เรื่องของเขาความเชื่อบางอย่างก็ความเชื่อบางอย่างเราก็เราไม่เชื่อแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนเราก็ให้เขาทำไป ก็ให้เขาทำไปเขาไม่ได้ใช้เงินดิฉันเนี่ย เขาไม่ได้ใช้เงินดิฉันเขาไม่ได้ชวนดิฉันไปตั้งด้วยเขาก็ตั้งเขาเอง ก็ถือว่าได้ถ้าแบบนี้ได้ ได้ หรือหิ้งพระอย่างเงี้ย หิ้งพระบ้านดิฉันมีมีน้ำนะ มีแก้วน้ำซึ่งตอนนี้เหมือนเหมือนน้ำหมดแล้วไม่ได้ใส่ ก็แม่เอาไปใส่ดิฉันก็บอกว่าใส่ได้แต่ห้ามใช้ดิฉันเอาไปใส่ แต่ถ้าแม่จะบูชาคิดเอาบูชาน้ำใส่หิ้งพระได้แม่ทำได้แต่แม่ต้องใส่เองห้ามใช้ดิฉันไปใส่ มันต้องเป็นความเชื่อที่ไม่เดือดร้อนใครเพราะถ้าใช้ดิฉันไปไปใส่ มันก็จะเดือดร้อนดิฉันแหละ แต่ถ้าแม่ใส่เองแม่ตั้งเองใส่เองไม่เดือดร้อนโอเคอันนี้แล้วแต่เลย <laughs> จบ จบ นะคะบางอย่างบางอย่างต้องประนีประนอมนะไม่งั้นมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ <laughs> มันต้องประนีประนอมบางเรื่องก็ต้องประนีประนอมหาวิธีการประนีประนอม <laughs> เออก็อย่างเงี้ยอืมทุกคนก็ว่ากันไปมันเป็นอย่างนี้ ลองซื้อไปชิมก่อนขอบคุณค่ะ ไปไปอุดหนุนทุเรียนทอดหน่อย ไม่อุดหนุนทุเรียนทอดหนูกันเลยอ่ะ อืม ไม่อุดหนุนทุเรียนทอดหนูกันเลยอ่ะหนูขอสักสิบบ้านสั่งแล้วแปดร้อยยี่สิบเก้าบาทอุ้ยขอบคุณค่ะสองถุงนะ แปดร้อยยี่สิบเก้าบาทได้โปรลดสองร้อยบาทนะจากพันยี่สิบเก้าเหลือแปดร้อยยี่สิบเก้า สองถุงใหญ่แบบนี้ลดสองร้อยบาท